วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระชนมายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา ทรงเป็นพระราชโอรสองค์โต ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงมีพระนามแต่แรกว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ประเทศสยามในขณะนั้นถือว่ามีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระอนุชาในรัชกาลที่สี่ และมีพระอิสริยยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์ได้รับสั่งไว้ก่อนแล้วว่าให้เหล่าเสนาบดีและพระบรมวงศานุวงศ์เลือกเฟ้นหาผู้ที่เหมาะสมจะขึ้นครองราชสมบัติ ท่านเหล่านั้นจึงพร้อมใจกันกราบบังคมทูลเชิญเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ห้าสืบต่อไป ในเวลานั้นพระองค์มีพระชนมายุ สิบห้า พรรษา เหล่าเสนาบดีและพระบรมวงศานุวงศ์ได้พร้อมใจกันแต่งตั้งเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค ในเวลาต่อมาเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จนกว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์จะมีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา และเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ได้แต่งตั้งกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า เมื่อรัชกาลที่ห้ามีพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา ทรงผนวดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหาร หลังจากนั้นมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง ต่อมาเมื่อกรมพระราชวังบวรสถานมงคล สิ้นชีพิตักษัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล และสถาปนาเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี เมื่อพระองค์ได้บริหารราชการแผ่นดินอย่างสมบูรณ์แล้ว พระองค์ทรงตั้งคณะที่ปรึกษา และยังมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์อีกด้วย พระองค์ได้พยายามปฏิรูปประเทศ เช่น ในด้านการปกครอง พระองค์ได้ตั้งกระทรวง สิบสอง กระทรวง และมีการแบ่งมณฑล เทศาภิบาล จังหวัดและอำเภอเป็นต้น ทรงส่งพระราชโอรสไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ และเมื่อเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศทิวงคต พระองค์ได้สถาปนาเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในด้านการทหารและการป้องกันประเทศ พระองค์ได้พยายามจัดการฝึกอบรมทหารแบบใหม่ จัดหาอาวุธเท่าที่จะสามารถทำได้ จัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดทหารชั้นนายร้อย ระดับประถมและมัธยม และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในปัจจุบัน ส่วนการป้องกันประเทศทางทะเล พระองค์ได้ส่งเสริมกิจการทหารเรือหลายประการ และจัดสร้างป้อมปราการที่สำคัญหลายแห่ง เช่น ป้อมพระจุลจอมเกล้า ป้อมผีเสื้อสมุทรเป็นต้น ตลอดจนมีการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์และเรือรบที่ทันสมัยเพิ่มเติม ด้านการต่างประเทศ พระองค์ได้เสด็จประพาสทวีปยุโรปถึงสองครั้ง สร้างสัมพันธไมตรีอันดีกับประเทศต่างๆ และยังแสดงให้เห็นว่าสยามไม่ได้เป็นประเทศที่ป่าเถื่อนหรือล้าหลัง แต่เป็นประเทศที่มีความเจริญและมีวัฒนธรรมอันสูงส่ง ด้านการสาธารณสุขและการส่งเสริมสุขภาพอนามัยแก่ประชาชน ที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งคือการสร้างโรงพยาบาลวังหลัง หรือต่อมาคือโรงพยาบาลศิริราชในปัจจุบัน ด้านการคมนาคม ทรงวางรากฐานการคมนาคมทางรถไฟ ทางถนน และขุดคูคลองต่างๆมากมาย ทรงริเริ่มและส่งเสริมให้มีการจัดตั้งโรงไฟฟ้า จัดตั้งกิจการประปา ขุดคลองประปา และพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง คือการเลิกทาสและไพร่ พระองค์ทรงใช้เวลาถึง สามสิบ กว่าปี ในการที่จะเลิกทาสและไพร่ให้หมดไปจากสยามประเทศ โดยไม่เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองอย่างรุนแรงเหมือนในบางประเทศ ซึ่งการเลิกทาสและไพร่นี้ นับเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ด้านการศึกษา พระองค์ทรงส่งเสริมให้มีการจัดการศึกษาในโรงเรียนขึ้น เช่น โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ โรงเรียนวัดมหันนภาราม โรงเรียนข้าราชการพลเรือน ซึ่งต่อมาในสมัยรัชกาลที่หก ได้สถาปนาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบต่อมา ทรงจัดตั้งกระทรวงธรรมการ หรือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบัน เพื่อให้ดูแลการจัดการศึกษาของชาติ เสด็จประพาสต้นและเยี่ยมราษฎร เพื่อได้ทราบทุกข์สุขและความเป็นอยู่ของประชาชน ในรัชสมัยของพระองค์มีการเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมหลายประการ เช่น ด้านการแต่งกาย ความเป็นอยู่ ด้านสถาปัตยกรรมเป็นต้น วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นวัดประจำรัชกาลที่ ห้า และมีพระบรมรูปของพระองค์ท่าน พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ยังมีอีกมากมายหลายประการ ดังที่กล่าวมานี้พอเป็นสังเขปเท่านั้น อนุสรณ์สถานซึ่งสำคัญยิ่งแห่งหนึ่งในองค์พระปิยมหาราช คือพระบรมรูปทรงม้า หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งแสดงถึงความรักของพระสงฆ์นิกรที่มีต่อพระองค์เป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงมีพระสมัญญานามว่าพระปิยมหาราช ซึ่งหมายความว่ามหาราชซึ่งเป็นที่รักยิ่ง คนไทยทั้งชาติจึงได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในวันปิยมหาราช คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี หวังว่าเรื่องราวของวันปิยมหาราช พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจโดยย่อของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้ชม และยังเป็นอนุสติเตือนใจแก่ยุวชนรุ่นหลัง ให้ระลึกถึงการทำคุณความดีของบรรพชน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ